Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva!
โหนี่เป็นทองทั้งตึกเลยอ่ะ
มันเดเลเบ
เข้าเมืองแล้วต้องสวยหน่อย เอาเข้าไป เปลี่ยนเสื้อผ้ากลางๆถนนเลย
รองเท้ากาด
อยากสวยไม่ใช่รองเท้ากัดหรอกมันอยากสวย พจมานเปลี่ยนเสื้อผ้ากลางถนนเลยอ่ะ
แล้วเขาบ้านใส่ทองไง มาจากบ้านนอกไง
วันนี้อยู่ที่หน้าร้านวีระไทยเป็นร้านอาหารไทยอยู่ที่ Las Vegas
ที่แก้วยาวๆหน่อยจะเป็นแก้วที่นิวยอร์กมันจะมีแก้วยาวๆใช่ปะยาวๆแต่มันไม่ใช่แก้วแบบบัตเทิลใหญ่อะ
ร้านนี้สวยมากดูวิวข้างหลังโคตรสวยเลย
หิวไหม ทานอะไรมาหรือยัง
อันนี้คือหมูแดดเดียวอะครับ
อันนี้เจอกี้ครับ ครับผมหมูแดดเดียว
น่ากินมาก
ครับผม
ไม่มีที่วางแล้วไหม
อร่อยใช่ไหม เลยมาบอกเธอวันนี้
สุดยอด ตอนนี้มาอยู่ Las Vegas แล้วนี่ดูคนที่ต่อคิวมาถ่ายรูปที่ Las Vegas ที่ Las Vegas เขาทำอีกสักสองสามป้ายไม่ได้เลยจะได้กระจายกันไปอยู่
เดี๋ยวรอคนไปไหม รอคนออก
ไม่ถ้ามันบังได้ก็บัง
วางไม่หมด
เฮ้ยโอเคเลยมองเห็นพอได้อยู่
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
พอได้อยู่ ปริมาณของคนที่มาถ่ายป้าย รับรองว่า3 ชั่วโมงก็ไม่ได้ถ่าย รอไม่ไหวไปแล้ว นี่เป็นคืนสุดท้ายที่พวกเราได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ถ่ายทุกคนนะคะ
แล้วก็
นี่ค่ะดีใจจังดีใจจัง หันหน้ามาหน่อยเร็วค่ะเอฟ นี่
อยากไปไหนเจ้าเล่นนี่ไง เออ กูไปกับผัวกู เออพรุ่งนี้จะได้รู้เรื่อง เออ เลิกพูด
ไปเที่ยวกลางคืนกัน
Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva! Viva! Watch out!
นี่คือแสงสีของ Las Vegas เฮ้ยนี่มันเหมือนโผล่มาจริงเลยดูนี่สามมิติมากเลยเนาะ เหมือนโผล่มาจริงอ่ะ เราจะไปไหว้พระพรหมสีหน้ากัน มีพระพรหมสีหน้าอยู่ที่นี่
Damn, you got that a bit. You don't excite me, but you could try me. Shit, bitch, and I'm on the screen.
นี่ตอนนี้เราอยู่หอไอเฟล อยู่ฝรั่งเศสแล้ว สวยงามมากนะคะ ในที่สุดเราก็มาถึงพระพรหมสีหน้าแล้ว ไม่เคยมาเลย เดี๋ยวต้องมาไหว้ขอความโชคดี สวยจังเลยอ่ะ พระพรหมสีหน้าตั้งอยู่ที่ซีซ่าพาเลซโฮเทล อยู่ข้างหน้าเลย เขามีเรื่องเล่ากันว่าเจ้าของไทยรัฐ เคยมาเล่นเกมที่นี่ แล้วก็เสียพนันเยอะมาก เลยบนเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเขาได้เงินคืน เขาจะมาสร้างพระพรหมสีหน้าไว้ที่นี่ สุดท้ายเขาก็ได้เงินคืน เขาก็เลยต้องสร้างพระพรหมไว้ที่นี่ โอ้ยเขา
สายมูสายมู
นี่เขาบริการดีมากเลยเนาะ
รอบละหนึ่งดอกค่ะสี่รอบ หนึ่งดอกหนึ่งดอก
เอ๊ะใช้หนึ่งเหรอ ไม่ได้สามเหรอ
ไม่แต่เรานะอย่าไปคิดอะไรมาก แล้วแต่เรา
ว่าแต่เรา
สามสามเพราะว่าดอกเดียวไม่ใช่ไหว้พระนะ
ใช่ดอกเดียวมันไหว้ผีนะ ไหว้พระพรหมสีหน้าที่นี่ต้องไหว้ทั้งหมดสี่ด้าน
หลวงพ่อ เจ้าขา ช่วยแผ่เมตตา ลูกหน่อยได้ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อน
ไหว้เสร็จแล้วครับผมเพื่อเป็นสิริมงคล
ในคืนที่ร้อนร้อนหัวใจไม่นอนสักที
ข้างหลังนี่เป็นร้านขายเหล้าแล้วก็มีแก้วให้เรียบร้อยเลย แล้วก็สามารถเดินดื่มไปได้เรื่อยๆ ที่นี่สามารถกินเหล้าข้างถนนได้ไม่ผิดกฎหมาย เค้กเป็นสีแบบเรนโบว์มากเลยอ่ะ
ตู้เบเกอรี่อารมณ์แบบญี่ปุ่น
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อ
ตอนนี้อยู่ที่หน้าโรงแรมฟลามิงโก้ เป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยก่อน หนังหลายเรื่องมาถ่ายที่นี่ ตอนนี้อยู่หน้าโรงแรมเบลาจิโอกำลังรอเขาเล่นแสดงน้ำพุอยู่
They call you Lady Luck. The pickings have been lush. And yet before this evening is over, you might give me the brush. Is
สุดยอดสุดยอด สวยจริงๆ สุดยอดเลย
ตื่นนิทราสิเถิดน้องแก้ว สว่างแล้วนะแก้วตา
โอ้โห เป็นไงคะ
น้องอ้วกทั้งคืนนี่
อ้วกทั้งคืน
ห้ามถ่าย
เนี่ยสองแก้วอ้วกทั้งคืนเลยเหรอ
ห้ามถ่ายนะ แตงได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้สุดยอดเลยเหรอกี่แก้ว
สองแก้ว
สองแก้วแค่นั้นน่ะ แค่สองแก้วเนี่ยนะโอ้มึนมากเลยดิ ไม่เคยกินเลยเหรอ
อ้าวแล้วสองคนไปไหนอะ
ในห้องน้ำกินน้ำเยอะๆ
เตียงว่าง
เชื่อกูแตงต้องกินน้ำเยอะๆ เดี๋ยวรอดล่ะ
ปวดหัวปวดหัวเวียนหัวเวียนหัวปวดหัวปวดทุกวัน
ข้อสองคนนั้นขึ้นมากี่โมง
ไม่รู้จำอะไรไม่ได้เลยพี่
ใครมา
ภาพตัดภาพตัด
เหล้ามันไม่ดีเหล้ามันเป็นเหล้าเฮาส์
ไม่ใช่ก็ไม่เคยกินด้วยมั้ง เกี่ยวป่ะ นี่ครั้งแรกเลยเหรอ เคยอ้วกไหมไม่เคย
What happened in Las Vegas
ไม่เคยกินเลยว้าว
Vegas
เปิดซิงใน Las Vegas เลย เราต้องแยกจากกันแล้ว
พีท
ตัวกลิ่นลำยองมากอีดอกรีบๆไปอาบน้ำเลย
อะไรนะ
กลิ่นลำยองมาก
ละมุดมาละมุดกูมาเต็มจริง
กูก็จะมาดู
เจอกันอีเอสแล้วเดี๋ยวไปดูยองเทคหา
กอดฉันสักทีก่อนลา
วันสุดท้ายของการท่องเที่ยว พวกเรา3คนแยกกลับบ้านไปก่อน ตอนนี้เราเหลือกันแค่2คน
โอ้ยสูงมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ Fremont Street เป็นถนนคนเดิน ถ้าเป็นกลางคืนคนน่าจะเยอะกว่านี้ โอ้สวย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 ดู สวยเนาะ
นี่หรือเขาเรียกว่าแสงนีออน ที่คนบ้านป่าพาดอนเข้ามานอน
ซอยเส้นใหญ่มาก ด้านหลังนี่เป็นร้านขายกัญชา แกอยากสูบเท่าไหร่สูบเข้าไปเลย นี่เขามีเล่น zipline ด้วยอ่ะ
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนอะไร ไม่เคยคิดกวนใจใคร สบายสบาย
เหมือนเราอยู่ในเท็กซัสเลยมีคนขี่ม้าด้วย
ขี่ม้าโชว์กลางเมือง
อันนี้เป็นโบสถ์ที่คนจะมาแต่งงานแบบเร่งด่วน
พี่ว่าเดี๋ยวเขาไปดูกันน่าจะไม่ปิดนะเดี๋ยวเขาไปดูกัน
เขาใช้ดูหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ก็เห็นว่าเปิด
คืออยากแต่งวันนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้เลย ไม่รู้ค่าบริการเท่าไหร่ มาแต่งงานแล้วยัง
ฉันจะรักคุณค่ะ
ผีเหรอแต่งกับผีเหรอ บอนโจวี่เคยมาแต่งงานที่นี่
จอห์นบอนโจวีนักร้องชื่อดังเคยมาแต่งงานที่โบสถ์นี้ เขามีแพ็กเกจแต่งงานเริ่มต้นที่ 199 เหรียญ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 5-6,000 บาทก็แต่งงานได้แล้ว โบสถ์นี้เป็นโบสถ์เล็กๆสำหรับไว้ให้แต่งงานแบบกระทันหัน สามารถจองล่วงหน้าได้ภายในวันสองวันแล้วก็แต่งงานได้เลย
1 2 3
ก็เป็นเพียงแค่ฝัน ละเมอ ไม่รู้ว่าจะได้เจอวันไหน อยากจะให้คนนั้น
เราจะมาเที่ยวกันที่โรงรับจำนำเป็นที่สุดท้ายก่อนจะกลับบ้าน
นี่คือโรงรับจำนำนี่คือเจ้าของโรงรับจำนำไง
และนี่ก็คือของที่จะมาจำนำ เราลองไปตึงดูสิกระเป๋าตึงได้เท่าไหร่ซื้อมา2,500
ไป
จำนำเถิดนะเอาจำนำเถิดนะ
นี่โรงรับจำนำในตำนานเขาทำเป็นซีรีส์โชว์ในหนังฝรั่ง ดังมากคนก็มาอยู่บ่อยๆ
ริกเฮริสันกับลูกชายเขาสองคนเป็นเจ้าของโรงรับจำนำที่ Las Vegas เขาได้ทำรายการโชว์เกี่ยวกับคนที่เอาของมาขายในร้านของเขาจนกลายเป็นรายการที่โด่งดังจะมีคนเอาของแปลกๆมาขายอยู่ตลอดเวลาอย่างหุ่นพินอคกิโอซึ่งผลิตโดยบริษัทดิสนีย์ และนี่ก็เป็นต้นแบบมอเตอร์ของเทสลาที่มิสเตอร์เทสลาผลิต ผู้ชายคนนี้เขาเอาแบงก์ดอลลาร์ที่เซ็นโดยวอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกมาขาย
This is cool. It's signed by Warren Buffett. How much you want for?
$10,000?
I go 7?
75?
I'll do 75.
Okay.
จำนำเถิดนะเอาจำนำเถิดนะสร้อยคอนาฬิกาเอาไว้ทำไมพัดลมตู้เย็นและผ้าผ่อนท่อนสบายเตารีดไฟฟ้าจากเย็บผ้าคันใหม่
ขอตึง
3 บาทของปลอมค่ะเขาบอกของปลอม
กับคนดัง อ่ะพี่บุญ
และแล้วการเดินทางของเราก็สิ้นสุดลง เราทั้ง 5 คนใช้เวลาในการท่องเที่ยว 7 วัน เป็นระยะทาง 2,800 กิโล จากรัฐมอนทานาจนถึงเมือง Las Vegas ทุกคนมีความสุขมากๆ และหวังว่าพวกเราจะได้รวมตัวกันอีกในทริปหน้า
มีเพียงความทรงจำที่ดีที่มีให้กันเมื่อวันก่อน
จะเก็บรักษาตลอดไป
มีบางตอนที่เคยเสียใจจะลืมให้มันพ้นผ่าน
ผ่านมันไปแล้วไม่ใส่ใจ